างโซเชียลของกัมพูชาเนี่ยร้อนระอุทีเดียวนะครับ เพราะว่าทางฝั่งเขาก็ต้องยอมรับว่าเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ต้องพึ่งพาบางทีมาหาหมอในฝั่งไทย มาใช้สินค้าไทยนำสินค้าไปขายของเราก็ไม่ใช่ไม่กระทบนะ ฝั่งคนไทยก็กระทบ แต่ของเขาก็กระทบในสัดส่วนที่ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนัก ปรากฏว่าในโลกออนไลน์ครับ ชาวกัมพูชาเขาโพสต์คลิป ระบายความรู้สึกอัดอั้นตันใจผ่านมาทางคลิปนี้ลองไปดูกันเลยฮะ
បោះចោលហើយបងប្អូនអើយមានណាញ៉ាំទៀតទេរបស់ថៃរបស់អីហ្នឹងញ៉ាំទៅណប៉ះពាល់ដល់សុខភាពមានបោះចោលនេះមីកំប៉ុងរបស់ថៃនំថៃនំអីហ្នឹងប្រភេទនំប្រភេទអីហ្នឹងគឺអត់ទុកទេបោះចោលហើយ បងប្អូនអើយ មានណា ញ៉ាំ ទៀតទេ
นี่ฮะเป็นคลิปนำสินค้าอาหารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เป็นแบรนด์ของไทยแบรนด์ยอดนิยม
ចោល
เจาะแล้วก็โยนทิ้ง
នេះមី របស់ថៃ
ใส่พื้นเลย บางทีบางช่วงมีเอาเท้าเขี่ย
នំ ថៃនំ អីហ្នឹង
ลงในพื้นที่หญ้าที่อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ เอามือจิกฝาให้มันขาดให้มันหลุด แล้วก็โยนทิ้ง แล้วก็จะเห็นว่าตรงพื้นเนี่ยมี
អត់ទុកទេ
สินค้ามีเครื่องอุปโภคบริโภคที่เป็นแบรนด์ของไทยทั้งขนมปลากระป๋องต่างๆ อยู่ในลังกระดาษในถุงกระสอบ ถูกเอามาโปรยเอามาโยนทิ้งครับ เพจนี้ Army Military Force ครับเขาก็นำคลิปนำข้อความ
ចោលហើយ បងប្អូនអើយ មានណាញ៉ាំ ទៀតទេរបស់ ថៃ
ที่ชาวเขมรเนี่ยเขาประกาศแบนสินค้าไทยเพื่อตอบโต้นะครับที่เราเนี่ย
ដល់ សុខភាព បោះចោល
ปิดด่านในบางจุดในบางเวลา
នេះមី
ก็คลิปนี้ครับมีคนมากดไลค์กดแชร์อย่างที่บอกฮะเพจนี้มันเป็นเพจไทย
បងប្អូនអើយមានណា ញ៉ាំ
นะก็เลยทำให้คอมเมนต์เนี่ยก็มีแต่คนไทยทั้งนั้นนะฮะ
อืม
เข้ามาส่วนใหญ่ก็มาในทางค่อนขอดอย่างเช่น
ភាពមាន បោះចោល
อุ้ยไหนๆจะทิ้งแล้วเผาโชว์เลยสิ
ថៃ
ทำไมแค่เจาะทำไมแค่โยน
ថៃនំ អី
เดี๋ยวไม่ใช่
อืม
พออัดคลิปเสร็จไปหยิบมากินต่อนะ ก็มีหยอกมีแซวกัน บางคนก็บอกอีกมุมหนึ่งบอกว่า
ប្រភេទនេះ
อันนี้แล้วแต่คุณ
ទុកទេ
แต่ก่อนจะมาถึงจุดนี้แสดงว่าซื้อมาแล้ว
อืม
ซื้อมาแล้วไม่เป็นไร ซื้อมาจะเอาไปทำอะไรก็ได้ตามสบาย แล้วก็บางคนก็มาพิมพ์ ดีครับ สินค้าไทยเอาไปทำคอนเทนต์เยอะๆ ซื้อไปทิ้งถมที่เลยยิ่งดีแบบนี้ชอบ
ចោលហើយ បងប្អូន អើយមាន ណាញ៉ាំ ទៀតទេរបស់ ថៃរបស់ អីហ្នឹង
แบรนด์แบบซื้อไปทิ้งถมที่เลยยิ่งดีอะไรก็ว่ากันไป อันนี้เราไม่ได้มาสนับสนุนหรือปั่นกระแสอะไร
ចោល
จะพยายามให้เห็นว่ามันมีกระแส
បង
ความไม่พอใจแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้น
នំថៃ
ในโลกโซเชียลของกัมพูชานะครับ ขณะที่เว็บไซต์ข่าวกัมพูชาเว็บหนึ่งครับนำเพจข่าวสำนักข่าวของไทยนี่ ที่พาดหัวกัมพูชาถอนแล้ว Breaking News ทหารกัมพูชาถอน คืนกำลังแล้วอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมีหลายเพจหลายสำนักเรื่องเล่าเช้านี้ไทยรัฐอมรินทร์อีจันมติชนออนไลน์ ผมยังเห็นเขาเอาของ PPTV ไปก็มีเหมือนกันนะคือเขาเอาทุกแทบจะเกือบทุกสำนักนะฮะที่ไปพาดหัวว่ากัมพูชาถอนกำลังซึ่งเป็นข่าวเมื่อวานแล้วก็บอก fake news ข่าวปลอมไม่จริง อย่างนี้เกิดขึ้น นะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า มันเขาที่เขาบอกว่า fake news หรือไม่จริงเพราะอะไรแต่ในมุมมองของเราจริงๆมันก็จริงนะ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่จริงหรือว่า fake ซะเสมอไป เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในท่อนหลังนี้นะครับอันนี้ก็จะมีกระแสนี้อีกด้านหนึ่ง การจอมพลังฮะการทัดพงษ์ไพบูลย์เวชก็โพสต์ภาพนี้พร้อมกับข้อความนี่ครับใครพบเห็นขอทานกัมพูชาหรือกัมพูชาหลบหนีเข้าประเทศทำงานผิดกฎหมาย เป็นเจ้าของอาชีพต้องห้ามแจ้งผมมาได้เลยนะครับผมจะประสานตำรวจให้ไปจับ และจะส่งทีมงานพาตำรวจไปจับถึงที่ตอบโต้กัมพูชาก่อนหน้านี้ การจอมพลังเคยขอกำลังตำรวจตามจับแก๊งขอทานกัมพูชามาแล้ว นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าสิ่งที่เอาเงินคนไทยกลับไปเขมรที่พอจะนึกได้เนี่ยมันมีอยู่2อย่าง1คือขอทาน2คือ call center ช่วยกันสอดส่องถ้าเจอแล้วส่งภาพส่งคลิปส่ง location มาให้ผมด้วยเหมือนกับเป็นการตอบโต้เชิงสังคม เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าว อะไรกลุ่มอะไรไทยไม่ทนเนี่ย ก็พาตำรวจไปจับแรงงานกัมพูชาที่ลักลอบมาทำงานอย่างผิดกฎหมายเหมือนตอนนี้มันเป็นการตอบโต้กันในเชิงสังคมในเชิงสัญลักษณ์กันเต็มที่แล้วแหละจากเหตุปัญหาชายแดนนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับหลังกัมพูชาปรับกำลังทหารครับ การจอมพลังยังโพสต์อีก บอกว่าขนาดกัมพูชาถอยทหารออกยังแถลงเหลี่ยม เป็นแค่ปรับที่นอนผมบอกตรงว่าไม่เชื่อใจเลยและตราบใดที่เรายังไม่มีการสั่งสอนกัมพูชาให้ไม่กล้าทำอะไรแบบนี้อีกก็มีโอกาสที่วันดีคืนดีจะมารุกขุดปลุกชาตินิยมให้ตัวเองยามกระแสตกต่ำอีก จึงให้ทีมงานช่วยทำบังเกอร์ให้เจ้าหน้าที่ให้เสร็จทั้ง3ฐานรถทรายยังทยอยเข้าไปช่วยที่บุรีรัมย์เหมือนเดิมตามที่รับภารกิจมาเผื่อวันใดมีผู้รุกรานโผล่มาคนของเราก็พร้อมและปลอดภัย นี่เป็นหนึ่งในกลุ่มเอกชนที่สนับสนุนภารกิจทหารชายแดนเพื่อปกป้องอธิปไตยตลอดระยะเวลาหลังเกิดเหตุนะครับก็จะมีนอกจากที่เรานำเสนอแล้วเนี่ยบางคนก็บริจาคข้าวสารอาหารแห้งอุปโภคบริโภคต่างๆยางเก่าอย่างนี้เป็นต้นทรายเพื่อเอาไปทำบังเกอร์เอาไปทำนะ จุดที่อาจจะไว้ทำยุทธวิธีทางทหารเนี่ยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทางเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่บริเวณ